안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง pharita หรือว่าน้องแพรจาก BABYMONSTER นั่นเองนะครับล่าสุดนี้ได้มีการรายงานของสื่อจากทางประเทศเกาหลีใต้นะครับออกมาบอกกันเลยว่า member หนึ่งในนั้นจาก BABYMONSTER นั่นก็คือน้องแพรหรือว่าชื่อใน BABYMONSTER ก็คือ pharita นั่นเองนะครับน้องแพรคนนี้เนี่ยคือ member ที่ประธานค่ายหรือว่าหยางยางยอนซอกนะครับเป็นคนเลือกเองคัดเลือกเองมากับมือเลยเป็น member คนที่หกของวงนะครับโดยความสามารถต่างๆของ pharita ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในด้านของความ visual นะครับที่โดดเด่นสุดๆไปเลยรวมไปถึงหุ่นที่ดีมากๆมีความเป็นนางแบบสุดๆและความสามารถในด้านการร้องเพลงที่ดีมากๆพลังเสียงเนี่ยคือสุดยอดมากๆเลยนะครับเสียงแน่นชัดทุกคำและที่สำคัญนั้นความสามารถทางด้านภาษาก็คือสุดยอดจริงๆแฟนอินเตอร์เนี่ยชมสุดๆไปเลยว่า pharita นั้นเนี่ยสามารถที่จะใช้ภาษาอังกฤษได้เหมือนกับเจ้าของภาษาสำเนียงคือดีมากๆดังนั้นเวลาร้องเพลงภาษาอังกฤษเนี่ยจึงกินใจแฟนอินเตอร์สุดๆไปเลยนะครับก็ตกแฟนอินเตอร์ไปเยอะมากๆตั้งแต่เปิดตัวคลิป Live Performance มาชาวเน็ตเนี่ยก็บอกว่าอย่างนั้นเป็นคนที่ตาถึงมากๆเลยโดยเฉพาะกับ pharita คนนี้ที่มากความสามารถแทบได้ว่าจะ all rounder แล้วและที่สำคัญรูปร่างหน้าตาคือโดดเด่นจริงๆเดบิวต์ปุ๊บเนี่ยสามารถที่จะนำไปใช้ได้แบบว่าหลายงานมากๆไม่ว่าจะเป็นนักร้องนักเต้นศิลปินนางแบบนะครับรวมไปถึงการเดินแบบเนี่ย pharita ก็คือไม่เป็นรองใครแน่นอนทำงานมาตั้งแต่เด็กดังนั้นเนี่ย professional สุดๆไปเลย นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีนะครับข่าวที่บอกว่ายางยอนซอกนั้นเนี่ยเป็นคนคัดเลือก BABYMONSTER ทั้งวงมาด้วยตัวเอง member แต่ละคนนั้นประธานหยางหรือว่าป๋าหยางของเราเนี่ยเลือกมาจิ้มมาเลยนะครับว่าฉันจะเอาคนนี้ขึ้นมาอยู่ใน BABYMONSTER คนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามคนที่สี่คนที่ห้าคนที่หกและคนที่เจ็ดผ่านสายตามาแบบว่าคัดเลือกมาด้วยความเก่งความมี sense ของตัวเองนะครับว่า BABYMONSTER จะต้องเป็นเจ็ดคนนี้เท่านั้นและหนึ่งในนั้นในตอนนี้ที่แฟนๆชาวเกาหลีเขาพูดถึงก็คือ pharita นั่นเองนะครับอีกหนึ่ง member ที่ประธาน วาย จี หรือว่ายางยอนซอกเป็นคนคัดเลือกมาด้วยตัวเองเลย แม่ไทยเนี่ยก็ปลื้มเลยนะครับเพราะว่านี่คือเด็กไทยอีกหนึ่งคนที่อยู่ใน BABYMONSTER และก็เป็นเด็กไทยนะครับคนที่สามเลยที่อยู่ใน วาย จี Entertainment คนแรกก็คือรุ่นพี่ลิซ่านะครับตามมาด้วยน้องแคนนี่แล้วก็น้องแพรนะครับสามคนที่อยู่ใน วาย จี และสองสาวไทยที่อยู่ใน BABYMONSTER หนึ่งในนั้นก็คือน้องแพรที่ในตอนนี้เนี่ยสื่อเกาหลีเขาก็พูดถึงกันอยู่ว่าเป็นอีกหนึ่ง member ที่ประธาน วาย จี ยางยอนซอกเป็นคนคัดเลือกมาด้วยตัวเองด้วยความที่บอกว่าวงนี้จะต้องมี pharita เป็นหนึ่งใน BABYMONSTER นั่นเองนะครับใครที่เป็นเมนน้องแพรหรือว่าน้อง pharita เนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้ภูมิใจในตัวน้องสาวคนนี้ขนาดไหนเนี่ยมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับในคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วเอาไว้กลับมาเจอกันใหม่จะมาอัปเดตเรื่องราวของ BABYMONSTER ให้ทุกคนได้ติดตามกันเรื่อยๆเลยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง